เหมือนไม่ได้ยิน เพราะ
สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าทักทายสบายดีพี่น้อง ยามเช้าแต่ก็บ่ได้เช้าปานใดดอกพี่น้องสวยแล้วแหละแปดโมงแล้ว วันนี้สะพายสิพาพี่น้องลงของอีกแล้วจ้าไปหาอันขุดจิหล่ออีกแล้วก่อนพี่น้องจ้าไปจอบเบิ่งจิหล่อก่อนพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มีหยังทำเมื่อยอยู่แต่ว่าอยากไปพี่น้องเออ ไปพอได้อัน เลาะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้านี่เฮ้ยมาทางนี้นะบ่เคยเฮายังบ่ได้เข้าเลยนี่ บ่มีบ่
สวนอยู่ครับ
เอาสวนก็บ่ได้มีหยังก็จะผูกงัวใส่บ่แห้ง จะมาเลาะของมื้อนี้น้องฟ้าใสบ่ได้มานำพี่น้องเออมื้อนี้มาสองเฒ่าจ้ามื้อนี้ ไปไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปลุ้นนำสาวเผาสาวไผ่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะได้กี่ตัววันนี้น่ะ จะได้กี่ตัวจ้าวันนี้นะคนหลายหลายพี่น้องเออมื้อนี้นะ คนลงหลายเด้อพี่น้องก็จะบ่ได้ไปดอนพี่น้องจ้ามื้อนี้ โอ้ยบรรยากาศสบายดีเลยพี่น้องเบิ่งใส่เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อน้ำก็ไหลแห้งๆมื้อนี้นะ อืมน้ำขึ้นบ่วะ
น้ำจะขึ้นจะเสือ มันมีแต่ไหลลง
ควรเลย ตะสัง ห่วย
ว้าวคือ ผมเคยเห็นน้ำ
น้ำขึ้น น้ำขึ้น
ใหญ่เพิ่มแล้ว แล้วมา
อุ้ยน้ำขึ้นอะไร
น้ำลง
น้ำขึ้น เบิ่งแสเบิ่งพี่น้อง
มันไหลลง
อากาศนะพี่น้องจ้าอุ้ยน้ำคลอง คนก็มาหลายๆได้พี่น้องมัน พ่อพ่อเฮ็ดปวกบ่บ่นี่เนาะเฮ็ดปวกยังออกอยู่ก็เจ้าวะ เอาเฮ้ยน้ำไม้ยังอันนี้น่ะ น้ำไม้กระสะ ป้าน้ำพี่น้องมึงในน้ำนะ น้ำบานพังเลยบรรยากาศก็ดีคือเก่าพี่น้องมานี่ ฝนก็ไม่ได้ตกมันครึ้มซื่อๆพี่น้องคนก็ขุดหลายที เดี๋ยวมาลุ้นน้ำสาวไผ่พี่น้อง ว่าจะได้กี่ตัววันนี้เมื่อวานเมื่อนั้นน่ะได้สองร้อยปลายพี่น้องประมาณสองร้อยแปดสิบนี่แหละ ไปลุ้นกันวันนี้ว่าจะได้จักโตพี่น้องจ้าไปลุ้นน้ำกันเด้อมาลุ้นสาวไผ่เด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่คลองก็เย็นแบบนี้แหละพี่น้องผม ป้าลมก็ลมเลยพี่น้องจ้า เจ้ากับพายุเขาโทรศัพท์แล้วจ้า ลมคักลมแน่พี่น้อง มีคนพูดไปก่อนหน้าเฮาแล้ว เอาจีได้บ่ ข้าเจ้าขุดไปแล้ว เอ็นไว้ขุดใหม่ๆเลย เห็นอยู่บ่เห็นควายอยู่บ่ มันก็เจ้าสาวไปเบิดแล้วบ่ อุ้ย เดี๋ยวเห็นควายจิหล่อจึงถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้าตอนนี้ก็ถ่าย บรรยากาศรอบๆไปให้เบิ่งก่อนพี่น้อง สวยมากเลย พี่น้อง มายืนอยู่จุดนี้ไปแห่งสวยพี่น้องบรรยากาศแต่พี่น้องจ้า ใกล้สิฮอดหน้าเฮาแล้วพี่น้องสิเลาะมาฮอดหน้าพุ่นละจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ บานพังคักอีหลี
ลงไปฮอดได้กันผู้คนมาเอา
ก็เจ้ามาขุดก่อนแตกแตนเบิดพี่น้องเอ้ย
อ่านยาก เนี่ย มาเอาคนเลย บ่เห็นเลย
นี่สิขุดควายนี่ นี่พี่น้อง ได้แล้วออกมาออกมา นี่ ออกมาแล้ว ใส่ไหนพี่น้องหากระไดซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้ามาเนี่ย ยังบ่ได้หลายจ้ามาเนี่ย ถ้าลุ้นกันอีกพี่น้องว่าจะได้จักโตพี่น้องมาเนี่ยเผื่อเมื่อสิบ่ได้บ่น้องพี่น้องเนาะ โตมักใหญ่มักใหญ่นี่เนาะ <laughs> คนหลายหลายพี่น้อง คนนั้น ก็คือตอนไปอันหาเห็ดปวกนี่แหละพี่น้อง หยั่วหยั่วหยั่วอยู่คนน่ะ <laughs> ขุดจิหล่อ แคมคองมันก็โตใหญ่นะพี่น้องเนาะ นี่ก็เจอคน สองคนสามคนพี่น้องไปเอาไปลุยกันต่อพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า ขุดยาวไปจ้าเห็นไหมพี่น้อง ว้าตัวนี้ ตัวใหญ่แห้งพี่น้องเออก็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  เออ รักมือ ดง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  ดงบักง่ายหนึ่งเดือนเออก็ก็ โอ้ เดี๋ยวจะได้แต่ละ ตัวพี่น้อง มันนี่บ่ได้ร้ายเป็นไรพี่น้อง เออ หยุดพี่น้อง บ่ได้ร้ายเป็นไรดอก มื่อนี้นะ บ่ทอมือนั่นพี่น้องเอ้ย แต่ประมาณนี้ละจ้าตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ที่รอที่รอฝั่งเฮาพี่น้องบ่ได้แม่นฝั่งดอนจ้ะแต่ว่าโตมันตะพังคลองมันสิซ้ำพังดอนพี่น้องตัวใหญ่ ก็เลยพากันมาอ้าพี่น้องมึงเนี่ยเขาขุดนะกระดอกกระเดียดแต่แทมแนว อย่าคือสาวนะนี่นะพี่น้อง เฮ้ย ถึงแล้วบ่
อืม
นักคึกคึก
สบายดีพี่น้องมามาคุดกิโล
นักคึกคึกเล่นหน้าของเพิ่นนี่ ใจเบิ่งด้วยนี่พี่น้องตัวแม่บ่
อืม
ถ้าไปนับสกันพี่น้องว่าจะได้จักโตนี่เด้เฮ้ยนี่นี่ควายนี่ นี่ควายจิหล่อนี่พี่น้อง ควายจิหล่อนี่มันเป็นแบบนี้แหละ เรือเขาคุดก็คือ ก็คือแบบว่าคือหาเห็ดแต่เลยพี่น้องเรือเขาคุดนั่นแหละเรือเขาเอาว่าซั่นซะ
นี่นะ
เออเออ น่ะควายนี่ก็แม่นนี่นะพี่น้องนี่แล้วสะพายสิคุดเสียบไปนี่ละ
จิโล
หาหูมันติล่ะเด้บ่แม่นบ่นะ ขางนี่เบิ่งดู
โอ้โห
ใส่หูตน ใส่ควายมันน่ะ เห็นมีขี้ตัว สะบัดคุดเอาคักเอาแน่แต่บ่อันนี้นะ น้องป้องไป ก็เจ้าสาวเอาอันนี้นะบ่แม่นว่าคุดเอาดอกอันนี้นะ เป็นตาย้าน ว้าสิบ่เป็นพันโตผู้บ่จิหล่อนี่เหรอ กระดอกกระเดี่ยพี่น้องเบิ่งแน่นี่นะ ป้า อู้หู แต่นาย ป่านนั้นยังมีเซยได้พี่น้องพ่นขึ้นมา เอ๊ะคือเฮ็ดปวกนี่แหละ มื้อนี้บ่มานเฮ็ดปวกเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเฮ็ดปวกจักดอกเลยวันนี้ ถึงอยู่บ่
บ้าโมหักมาอย่างเงี้ย
อ้าวหักไม้ ในบรรยากาศนะพี่น้องมีสวนอนาถเจ้า เบิ่งสิให้เบิ่งพี่น้องจ๊ะ สิให้เบิ่งอันนี้ นี่เราจะกลับแล้วได้แค่นี้พี่น้อง ก็ถือว่าได้อยู่จ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าได้บ่หลายบ่คือมื้อนั้นพี่น้อง นี่ ได้ประมาณนี้แล้วจ้า นี่จ้า อืม ได้อยู่พี่น้องเออ แต่ก็บ่ได้หลายเดี๋ยวสะพายขอขุดเลาะเมื่อก่อนพี่น้องจ้าตอนนี้เป็นเวลา แม่นบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วบ่พี่น้องอุ้ย ไปเมื่อพี่น้องมันเป็นวัดตลาดได้พี่น้องจ้า แต่ว่าสะพายบ่ได้เอาลงตลาดดอกพี่น้อง ปะเดี๋ยวสะพายสิไปขุดเลาะเมื่อมันจะเป็นหนทางขุดไปลัดคุณพ่อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นฮุบเพื่องแล้วคุณพ่อเพิ่นก็สิมาลัดเอาพี่น้องได้เท่าขึ้นไปถ่ายไป ขุดกันเลย
แต่ก็หาแต่บ่ดิ้นรนแต่ก็บ่ได้
นี่พี่น้อง ได้สองร้อยพี่น้องจ้ากระเจ้าสิมาซื้อเอาสองร้อยพี่น้องจ้านับใส่คนละร้อยของสบายก็ได้ร้อยหนึ่ง
อยู่คลองก็เรือหลายเด้
พอดีกินแรง
เอาพอดีกินยังมักร้ายหนึ่งนับเบิ่งด้วยแม่นเป็นร้อยผู้บ่อันนี้นะ
เออ
มาครับเนี่ย
ขับข้าเบิ่งฮอดเลย
น่ะแม่ ตัวมันตายนะ
ก็จะลองให้เธอ หนึ่ง สอง
อันนี้พี่น้อง สองร้อยพี่น้องจ้า โตมักใหญ่เลย นี่อันนี้จีนับไว้ให้กระเจ้าพี่น้อง เดี๋ยวหมูสบายสิมาเอาอันนี้ป้าไว้ให้เขา แต่ยั่วยั่วยั่ว โอ้ยสะออนไม่จะประตูใหญ่แต่ ตัวนี้ตัวที่เหลือพี่น้องจ้าจีนับไว้จีนับเบิ่งว่ามันสิได้จักโตสิไว้กินพี่น้อง ได้ที่เก่งแต่มันคือบอกกอดมือเราอะ เอาใส่ถุงมือมันยังกอดมือ <laughs> ก็เจ้าได้อีบ่เฮ็ดนะก็เจ้าบ่เฮ็ดออก
อืมเห็น
ใครจะมาเอง
ไผสิไปหา
หัว มันคือบ่ตาย <laughs> มันมีตัว โอ้เดี๋ยวหกสิบเลย สี่สิบ โอ้เขาเขาเข้าตก
เจ็ด แปด เก้า
จะมันงามแต่ไอ้แม่
สิบ
โอ้ได้สามร้อยเมื่อนี้
สามร้อยเลย
เดี๋ยวตัวนี้
เป็นแบบอันบ่ใส่ในของมันก็บ่เหงา อันมันขุดไว้ตายมันก็หลายบอก
โอ้ เมื่อนี้ได้สามร้อยพี่น้องเก่งเก่งอุ้ยตัวมือจะกองกัน
เก่งเก่งเก่ง
เอาไว้กินร้อยหนึ่งพี่น้อง
พอดีกิน
เอาไว้กินร้อยหนึ่งแล้วก็ขายสองร้อยพี่น้องจ้านี่หัวขาย
เบิด เก่งเก่งเก่ง ไปบอกว่าเก่งเก่งผู้เดียว
ย่องจะคล้องตัวดิ
เดี๋ยวจะชิมัดไว้ใหายอื่นน่ะไปเมื่ออื่นน่ะบ่ได้ไปแล้วนี่เนาะ
อืม
หากินซอยหมู เอาเลยก็ได้
นี่พักผ่อน เฮ้ยเมื่อยพี่น้อง
พักผ่อนไปกินชี
เกือบไม่รอด อีลากอีเลือดพี่น้องเอ้ย
เอาบักจันเยอะไปกินชีซะก่อน มันรุ่งมันก่อน ไปดอน
เอาละจ้ะพี่น้องสบายที่ได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
การมันจะ
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องหลายให้คลิป
ถึงบอกไปดอน
พี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
เออเฮาไปบ่ได้ไกลเฮาก็ซูซีกัน